สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูการ์ตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีเกมสระเอจากคำค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอ เอ เข คอ เอ เค จอ เอ เจ ซอ เอ เซ ทอ เอ เท อ เอ เอ ฮอ เอ เฮ กอ เอ เก รอ เอ เร เก เร ทอ เอ เท ยอ อา ยา เท ยา วอ เอ เว ทอ อี ที เว ที คอ เอ เค มอ อี มี เค มี จบแล้วค่ะ สนุกไหมคะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้เก่ง แล้วพบกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ครูการ์ตูนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ